สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ The Boyz Street Magic อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับสำหรับรายการมายากลอันดับหนึ่งของเมืองไทยรายการนี้นำแสดงโดย The One and Only ครับ The Boyz ของเรานั่นเอง วันนี้ The Boyz ได้นำกลนะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นกลทายใจแบบพิเศษสุดๆเลยครับ มาให้ทุกคนได้ชมกัน วันนี้ทีมงาน The Boyz ก็ยังได้ไปเยี่ยม Party Blackout นะครับ ซึ่งจัดโดยน้องๆกลุ่มนี้แหละครับ ที่ Muse ด้วยนะครับ และที่สำคัญครับ ยังมีแขกรับเชิญครับ คุณกวาง เอ บี Normal และวง เอ บี Normal ได้มาเยือนรายการ The Boyz ด้วยครับในวันนี้ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ฮะเดี๋ยวพี่จะมาเล่นมายากลให้ชม
ครับผม
พวกเราชอบดูมายากลกันหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับ
เรื่องบังเอิญไม่มีบนโลก เชื่อปะ
เชื่อ
เดี๋ยวคราวนี้ดูคนนี้ดีกว่า คนนี้มีพี่เล่นได้แค่คนเดียวในประเทศไทย เราชอบระบายสีกันปะโอเคนะ พี่มีสี เราจะเห็นว่าเนี่ย มีทั้งหมดอยู่สามสี
ครับ
พี่มีของให้เรา ชื่ออะไรนะครับ
ลูกแพรค่ะ
ลูกแพร ชื่อน่ารักมาก เดี๋ยวพี่ฝากถือก่อน โอเคนะ วางไว้แบบนี้ก็ได้
แล้วพี่เก็บไพ่เมื่อกี้ยัง
ชื่ออะไรนะ
ต้นครับ
ไม่เป็นไร พี่ให้เป็นที่ระลึก ชื่อต้นนะโอเค
ต้นครับ
ต้นอ่าโอเค ต้นครับ พี่มีกระดาษอยู่สามใบ
ครับ
โอเคนะ ไม่ซ้ำกัน
ไม่ซ้ำกัน
พี่ล้อเล่น โอเค เรา ลูกแพร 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 พี่ให้นึกชื่อถึงคนหนึ่งคน
ต้องอยู่ในนี้ไหมคะ
โอเคนะ ใครก็ได้ ชื่อในจินตนาการก็ได้ เดี๋ยวพี่วาดบุคคลคนนั้นก่อน
list เยอะ อ้าวผิดอีกเราคิดไปก่อน
ชื่อแฟนก็ได้นะ
ไม่มีค่ะ
นี่คือต้องการประกาศออกสื่อใช่ป่ะว่าไม่มีแฟน อ่าโอเค หล่อปะโอเค แพรต้องการให้ลูกแพรต้องการให้คนนี้ชื่ออะไร
ชื่อของต้องตรงกับที่คิดไว้ปะคะ
พูดมาเลยครับ อ่า
ชื่อพัดค่ะ พัด
พัด พัด โอเค
ฉลาดเกิน ฉลาดเกิน
นี่ครับ เดี๋ยวพี่จะหันหลังโอเคนะเดี๋ยวพี่จะให้ลูกแพรหยิบสีออกมาหนึ่งสี
ค่ะ
โอเคนะถ้าเรียบร้อยแล้วเรียกพี่ ถ้าหยิบออกมาแล้วเรียกพี่นะ
ถ้าพี่เห็น
เราเราปิดตาพี่หน่อย โอเคปิดตาลูกแพรหยิบสีมาหนึ่งสี
หยิบแล้วค่ะ
หยิบแล้วใช่ไหมครับ ให้ลูกแพรระบายไปที่กางเกงครับ มองไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
โอเคนะ เสร็จแล้วบอกพี่นะ
แล้วค่ะ
โอเคส่งสีให้ต้นครับ
ค่ะ
ต้นเห็นกระดาษสามใบใช่ไหม หยิบมาหนึ่งใบ ให้วาดรูปสี่เหลี่ยมครับ
ไม่รู้เลย
ระบายสีมันด้วยนะครับ เสร็จแล้วเอาสีเนี่ยวางไว้บนโต๊ะเลย ลูกแพรหยิบสีถัดไปขึ้นมาครับ
ค่ะ แล้วค่ะ
ให้ลูกแพรระบายที่เสื้อครับ คุยก็ได้นะตูน
ระบายแล้วค่ะ
โอเคส่งสีไปให้ต้นนะครับ ให้ต้นระบายวาดรูปสามเหลี่ยมครับแล้วระบายด้วย
มันมันเสื้อจริงๆอ่ะ สมจริง มันเสื้อจริงๆอ่ะ ไม่ไม่ไม่ระบายแขน
ทำไม
โอเคลูกแพรหยิบสีสุดท้ายขึ้นมาครับ
ค่ะ
ให้วาดเป็นผมครับระบายที่ผม ผมที่อยู่บนหัวนะครับ
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอเคต้นครับเห็นกระดาษใบสุดท้ายใช่ไหมครับ วาดรูปวงกลมครับ
ครับ
เรียบร้อยยังครับ อ้าโอเคเดี๋ยวพี่หันหันหน้าได้ อ่าโอเค เป็นไปได้ไหมครับว่า ทุกอย่างเนี่ย มันโดนกำหนดไปแล้ว พี่รู้ล่วงหน้าว่าพวกเราจะทำอะไรกัน เป็นไปได้หรือเปล่า
พี่บอกให้ทำ
อะไรนะครับแค่บอกว่าให้ระบาย ดูดิลูกแพรซองเนี้ยพี่ฝากไว้ก่อนแรก
ค่ะ
แกะซองออกมาครับ
แกะแล้วค่ะ
มีทั้งหมดกี่ใบครับ
สามใบค่ะ
ค่อยๆวางครับ
เฮ้ย
ในนี้ต้องมีคนบอกฟุกหรือเปล่า ดูดีครับ ในนี้พี่จะมีกระเป๋าอยู่ นี่นะครับ ไม่มีอะไร ในนี้มีกระดาษแค่ใบเดียวแน่นอน ดูดีนะครับ
อืม
กางเกงสีน้ำเงิน เสื้อสีส้ม สุดท้ายครับ ผมสีเขียว และที่สำคัญ เนี่ยครับ อ่าลูกแพรโชว์กล้องดูหน่อย
ขนลุกจริงๆครับสำหรับสุดยอดกลทายใจกลนี้นะครับ The Boy เอาซองวางไว้ที่น้องก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็โดนปิดตาแล้วก็ไม่ได้หันไปมองเลยนะครับ น้องๆเริ่มวาดรูปที่ตัวเองอยากวาดนะครับ โดยใช้สีที่ตัวเองเลือกนะครับ และยังตั้งชื่อนะครับ ชื่อแพทครับ หลังจากนั้นเปิดซองออกมาครับ ปรากฏว่า สีทั้งหมดตรงกับที่น้องๆวาดไว้ครับซองที่ The Boy ให้ไปก่อนล่วงหน้าแล้ว หลังจากนั้น The Boy เอากระดาษออกมาอีกอันหนึ่งครับปรากฏว่าคลี่ออกมาครับ รูปที่วาดไว้นะครับ ได้ใช้สีตรงกันหมดครับ ทั้งกางเกงเสื้อและทรงผมนะครับ สีตรงกันหมดกับที่น้องก็เพิ่งวาดไว้เมื่อกี้หนำซ้ำยังชื่อแพทเหมือนกันด้วยครับ นี่คือกลทายใจที่สุดยอดจริงๆครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บันดี้รูมปาร์ตี้นะครับที่มิว โทษครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะมาทำเซอร์ไพรส์ให้น้องดู
เกี่ยวกับอะไรอะคะ
magic
อะไรอ่ะ
ดูนี่ดีกว่า อ่าพี่มีไม้ขีดไฟ เอ่อ ไม้ขีดไฟ
ค่ะ
นี่นะครับยังไม่ได้แกะเลยยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวกล้องซูมดู โอเค เดี๋ยวคราวนี้ ฝากถือกันครับ ฝากถือไว้
เอ้ย
ดูดิ ผมหายไป
รู้สึกร้อนอะ
รู้สึกร้อนใช่ไหมเมื่อกี้ ลองเปิดดู
เฮ้ย เออเลย เออเลย
แกะมาได้เลยแกะมาได้เลย คือมันเข้าไปอยู่ข้างในจริงๆเดี๋ยวคราวนี้เอาใหม่ ถือให้พี่หน่อย ถือค้างไว้ ตั้งใจดู
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หน้าน้องเขาอึ้งไปเลยนะครับ พูดไม่ออกครับสำหรับกลนี้ สำหรับกลแรก The Boy ครับ เอาไม้ขีดลงไปกำไว้ในมือนะครับ เสร็จแล้วไม้ขีดก็หายไปครับ ไปอยู่ในกล่องครับไม้ขีดที่ The Boy จุดเมื่อกี้ เสร็จแล้วไม่พอครับ นี่คือกลที่เรียกว่าพลังจิตจุดไฟนะครับ ใช้พลังจิตเพ่งเข้าไปครับ เพ่งเพ่งเพ่ง เสร็จแล้วไฟก็ลุกขึ้นมาครับ โอ้โห เคยดูพลังจิตเหรียญงอไปแล้ว นี่พลังจิตจุดไฟเด็ดมากๆครับ
พี่มีไม้ขีด
อ๋อไม่ขีดครับไม่ขีดไม่ขีดครับ
ไม่ขีดนะครับ โอเค เดี๋ยว ฝากถือกันครับ
เอาทีครับถือครับถือครับ จุดไฟให้พี่
ยัง
อ๋อยัง
ดูอีก
ใจเย็นนี่
ปัง ไม่เอาไม่ติดทางนั้น ไอพี่มันคุณภาพไม่ดีแล้วปะเนี่ย
ฝากถือก่อน
เอาทีฝากถือฝากถือ เอาดับแล้วเอาทำไงอ่ะ
ตั้งใจดูนะครับ
ตั้งใจดู
เฮ้ยยา หายไปเลย
ลองเปิดดู
เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ในนี้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
แย่แล้วแย่แล้วเรา
สายหายแล้วส่งก้อนแล้วอ่ะ เอาใหม่ ใครมีกระเป๋าตังค์บ้าง
มี
โอเค
ตังค์มึงหายชัวร์
ใส่เข้าไปเลย ใส่ไปข้างใน โอเค ใส่เข้ามา
กูไม่เมาก็จับไม่ได้เหี้ย
โอเค ปิดไว้ เอามือประกบปิดไว้ เดี๋ยวคราวนี้พี่จะมี มีไพ่ ชอบเล่นไพ่กันไหม
ชอบชอบครับ
เดี๋ยวพี่ให้ดูก่อน โอเคมันไม่ซ้ำกัน โอเคนะครับไปไม่ซ้ำกัน ชื่ออะไรครับ
จ่าครับ
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวพี่จะปล่อยไพ่แบบนี้จะเลือกไปไหนบอกว่าหยุด โอเคนะครับ
หยุด
โชว์กล้องครับโชว์กล้อง
ผมดูได้ปะ
ดูได้ดูได้ครับให้พี่เห็น จำได้ยัง
โอเคจำได้แล้ว
วางไว้บนนี้ครับวางไว้บนนี้
คนดูคนดู
โอเค จ้าสับไพ่พี่หน่อย จ้า ดูจากการสับไพ่ไม่เคยเล่นไพ่มาก่อน
ถูกต้อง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 
วันวันเลยเรียนแต่ทฤษฎีอะพี่
เฮ้ยไม่ใช่แล้วเฮียหรอ
ไม่เคยทำเฮีย
กูกรีดไพ่ได้ที่ไหนแล้วไม่มีไม่มีโต๊ะ
ถือค้างไว้ถือค้างไว้ ดูดิ
โอเค
โอเค เกือบให้เบอร์แล้วถ้าเกิดสับเสร็จเอ้ยสับเสร็จโทรตามพี่ด้วย
โอเค
ตั้งใจดู
ละ
เรียบร้อยแล้ว
รู้แล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วนะ
รู้แล้วเหรอ
เรียบร้อยคืออะไร
เห็นทุกคนนะเห็นทุกคนนะ
เห็น
หมดไม่มีใครไม่เห็น
จำไปที่เลือกได้ใช่ปะ
จำได้
พี่ไพ่โชว์กล้องหน่อยทำแบบนี้โชว์กล้อง
พี่เขาทำตำหนิมาแล้ว
เราอาจจะดูเหมือนมั่วนิดนึงใช่ป่ะดูนี่
เฮ้ยมันหายไปได้ไงอ่ะไปอยู่ไหนแล้ววะหายไปเจ้าไปเก็บไว้เนี่ย
ไม่ได้เก็บเมื่อกี้ทุกคนเห็นจาเป็นคนสับไพ่เองพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่รู้เรื่อง
ดูดิ เมื่อกี้พวกเรารู้สึกอะไรปะ
รู้สึกแบบมันจะเข้าไปในเนี้ย
หายไป
เอามือออก ล้วงไม้ขีดออกมา
โอ้โหแม่งมาได้ไงวะ
ใช่ ใช่หรอเฮียมึงเห็นทุกคนเลย
เปิดดู
กูไม่โกงใครเลย
เอ้าแล้วไปคิดไปไหนอะแล้วเมื่อกี้ไม่ขีดไม่คิดไปไหนวะ อาร์ตมันทำอะไรวะเนี่ย
อาร์ต อาร์ตทำยังไงวะ
ไม่รู้
สนุกจริงๆครับกลนี้ The Boyz เอาไม้ขีดนะครับใส่เข้าไปในกระเป๋าตังค์น้องเขาก่อนครับ เสร็จแล้วก็ให้น้องเขาเลือกไพ่มาหนึ่งใบนะครับ เสร็จแล้วไพ่ใบนั้นก็คือสี่ดอกจิกครับ เสร็จแล้วให้น้องเขาเอาเข้าไปในกองนะครับ เสร็จแล้ว The Boyz ก็ เสกให้มันหายไปนั่นเองครับ ปุ๊บหายไปแล้ว น้องเปิดมาหาไม่เจอปรากฏว่ามาอยู่ในกระเป๋าตังค์ครับเปิดออกมาก็เป็นสี่ดอกจิกที่น้องเขาเลือกมาตอนแรกครับซึ่งหายไปแล้ว
เดี๋ยวผมขอแนะนำตัวก่อนละกันนะครับผมชื่อ
ครับผม
The Boy ครับ
อ่า
ก็นี่จากพี่ๆจากวง เอ บี Normal โอเค พวกพี่ปกติเคยดูมายากลแบบใกล้ๆแบบนี้ไหมครับ
ยังยังครับ
ครั้งแรกเลยครับตื่นเต้นเลยเนี่ย
ครั้งแรกใช่ไหมครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมผมจะมี จะมีชื่อเพลงอยู่ ดูดีนะครับ ในเนี้ยจะเห็นว่า มันจะมีชื่อเพลงไม่ซ้ำกันอยู่ นี่นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวคราวนี้ผมจะให้พี่กวางแล้วกัน ผมจะทำแบบนี้ให้พี่กวางจิ้มเข้าไป
โอเค
โอเค นี่นะครับ โอเคนะครับ จำไว้ครับ โชว์กล้องด้วย โอเค ผมไม่เห็น
ขอดูด้วยดิอืม
โอเค พี่ใส่เข้ามาเลยครับ โอเค เดี๋ยวคราวนี้ พี่มี พี่กวางมีโทรศัพท์ใช่ไหมครับ
นี่ครับ
ผมขอยืมหน่อยได้ไหมครับ
อยู่นี่ครับ
เฮ้ยเล่นคนเหรอ
อ้าวโถโทรศัพท์
สาวไปอยู่นู้นไง
อ่าโอเค
กวางมาอยู่กับผมครับ
โอเค นี่ครับ เดี๋ยวคราวนี้ พี่มีเบอร์ของพี่โอ่งไหมครับ พี่กวางช่วยโทรเข้าเบอร์พี่โอ่งให้หน่อยครับ นี่คือเสียงเบสิก
อืมฮึ
โอเคนะครับ เดี๋ยวคราวนี้อ่าเดี๋ยวพี่วางสายได้ครับ โอเค เดี๋ยวคราวนี้นะครับ พี่กวางครับ เมื่อกี้พี่กวางจำเพลงที่เลือกได้ใช่ไหมครับเมื่อกี้
อ่าครับผม
โอเคนะครับ ให้พี่กวางนึกถึงเพลงเมื่อกี้ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ พี่กวางครับ โทรมาอีกหนึ่งรอบครับ
บ้าเหรอ
บ้านะอย่าบอกนะ
นี่มันกลระดับเครือข่ายเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะวางได้ครับ โอเค เดี๋ยวคราวนี้เอาใหม่ครับ พี่กวางครับ ผมจะเรียกเพลงกลับคืนมา โทรมาใหม่ครับ เมื่อคืนนอนดึกครับ มือสั่น
ตบมือตบมือตบมือ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่กวางนะครับ วาดรูปอะไรก็ได้ วาดใส่ตรงนี้นะครับ วาดเสร็จแล้วเรียกผมนะครับ กดแน่นๆนิดนึงนะครับ ปากกาไม่ค่อยติด
อืมไม่ติดของจริง อันนี้มายากลเหมือนกันนะครับ
ลางๆก็ได้ครับ
นี่ฮะ
โอเค
เสร็จแล้วครับ
วาดเสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่กวางดึงกระดาษออกไปเลยครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวกล้องเข้าไปซูมใกล้ๆตรงนี้ครับ
ดึงมาแล้วครับ
โอเคพับเก็บไว้เลยครับ
ต้องโชว์กล้องไหมครับ
โชว์กล้องครับ เสร็จแล้วพี่กวางพับเก็บไว้เลยครับ
และกระดาษอันนี้
สอดไว้ในกระเป๋าหลังก็ได้ครับ
พับเก็บเลยครับ
อันนี้กระเป๋าหลังกวาง
โอเค เดี๋ยว
อันนี้อันนี้
ผมขอ ปากกาหน่อยครับ เอ่อ ในคราวนี้ผมจะให้พี่กวางนึกถึงสิ่งที่พี่วาดเมื่อกี้
ครับ
เอาอย่างนี้กว่าผมจะไม่ใช้สมุดละ ผมจะให้พี่นึกถึงสิ่งที่วาด หลับตาครับ ภาพนี้มีความหมายใช่ไหมครับ
ครับ
ผมเห็น ผมเห็น เหมือนเขา
อืม
ต้องเป็นสัตว์
ครับ
ผมเห็นเป็นรูปหัวกวาง
ไอ้จ้ะ
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ไหนดูดิ เปิดออกมาเป็นรูปอื่นเปล่า
เจอกลซ้อนกลวาดรูปอื่น ถูกครับผม
เฮ้ย ไอ้ยะ
ทำได้ไงอ่ะ ตื่นตาตื่นใจนะแปลกดีครับก็ ปกติเห็นแต่บนเวทีไกลๆนะ
ใช่ใช่ใช่นี่ระยะใกล้มาก
อืม
ไม่รู้จะจับ
ใกล้ยังจับไม่ไม่โดนเลย
ตรงไหนเลย
จริงๆอะชอบดูมายากลแบบระยะประชิดนะแต่เคยดูแต่ในทีวีอัน
อืม
ชอบดู
เนี้ยครั้งแรก
เป็น
อันที่มันมาเฉลยอะ
ใช่
เป็นแนว street
ใช่ครับ
ผมก็เป็นแนว street เหมือนกัน
อันนี้เพิ่งเคยใกล้ชิดอย่างนี้ครั้งแรกเก่ง
เก่งมากครับ
อ่าขอบคุณครับ
มากๆ
สมเป็นกลระดับเครือข่ายนะครับ อย่างที่ เอ บี Normal บอกไปจริงๆครับ สนุกมากครับสำหรับการสลับเปลี่ยน ริงโทนจากโทรศัพท์ของวง เอ บี Normal ของ The Boyz นะครับ วันนี้ The Boyz Street Magic Episode เจ็ดต้องขอลาคุณไปก่อนครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใน episode ที่ แปด นะครับ รับรองว่า กลแนวใหม่ที่จะมานำเสนอกันเนี่ยสนุกแน่นอนครับ